มานะครับเรามีหลักสูตรที่ เราพัฒนาขึ้นมาแล้วเนี่ย ผมต้องบอกทุกท่านอย่างนี้นะฮะว่า ในศตวรรษที่ 21 เนี่ย ย้ำคำนี้นะ ท่านอย่าเป็นครูใบเลี้ยงเดี่ยว ท่านอย่าเป็นครูสอนเดี่ยวท่านต้องเป็นครูที่ ใจประสานใจกับคุณครูที่อยู่ต่างหมวด ทำงานด้วยกัน คุยกัน บอกถึง ความคาดหวัง ของตนเอง ว่ามันจะมีความเป็นไปได้ไหมเมื่อทำงานร่วมกับกลุ่มสาระอื่นๆไอ้ตรงนี้มันเลยมีคำว่าหลักสูตรแบบขยายเกิดขึ้น นะครับอธิบายความตามนี้ท่านอ่านดูเลยนะฮะ คำว่าหลักสูตรแบบขยายมีความสัมพันธ์กับทุกๆด้าน ของหลักสูตร นะ ที่ได้รับการพิจารณาว่ามันไม่ใช่แกนสำคัญ หลักสูตรแบบขยายคือสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งสำคัญแต่ อาจจะต้องเรียนรู้ นะครับเป็นสิ่งที่เป็นการสอนเพิ่มเติมจากหลักสูตรแกนหลัก นะ ตรงนี้มันก็อาจจะหมายถึงเรื่องของ อะไร ท่านลองนึกดู ในวิชาคณิตศาสตร์ท่านสอนให้เด็กบวกลบคูณหารคือมีลอจิกถูกไหมฮะในวิชาภาษาอังกฤษท่านสอนให้เด็กเรื่องการสื่อสาร เป็นภาษาต่างประเทศ ในวิชาภาษาไทยท่านสอนให้เด็กพูดอ่านเขียนได้ นะฮะในวิชาการงานอาชีพท่านสอนให้เด็กประดิษฐ์ได้วิชาศิลปะท่านสอนให้เด็กรู้จักแม่สีแดง เหลืองน้ำเงิน ยกตัวอย่างนะฮะ แต่สิ่งที่มันไม่ได้อยู่ในแก่นหลักของวิชาพวกนี้คืออะไรเช่น เรื่องของปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียน เช่นเรื่องของความรับผิดชอบของผู้เรียน เช่นเรื่องของ ความมีวินัยในการเรียนเช่นเรื่องของความอดทนการรอคอยได้ไอ้พวกนี้มีความสำคัญมาก ถ้าท่านจำทฤษฎีหนึ่งได้นะฮะท่านจะพบว่าทฤษฎีของ การทดลองที่เราชื่อว่า Marshmallow Experimental เนี่ย คือ นักวิทยาศาสตร์เขาเอา Marshmallow เนี่ยใส่ไว้ใน ห้องเรียนซึ่งเป็นห้องปิดแล้วก็ในห้องนั้นนะมีเด็กระดับชั้นอนุบาลอยู่ประมาณสัก10คน นะคุณครูก็บอกว่าให้คอยจนกว่าครูจะกลับมานะ แล้วครูเนี่ยจะค่อยเปิดขนม Marshmallow ให้ทุกคนเนี่ยได้รับประทานขนมกัน ก็มีเด็กจำนวนหนึ่งฮะที่ไม่สามารถคอยคุณครูได้เดินตรงไปเปิด ขนม Marshmallow แล้วก็หยิบกินบางคนก็เดินไปเปิดแล้วก็เอามาซ่อนไว้บางคนเดินไปเปิดแล้วก็แถมยังเอามาเผื่อเพื่อนอีกแต่ก็มีอยู่จำนวนหนึ่งที่ นั่งรอครูก็อยากกินก็อยากกินแต่ว่าครูสั่งเอาไว้ว่า ห้าม รับประทานแมชเมลโล่จนกว่าคุณครูจะกลับมา เขาก็เป็นการทดลองระยะยาวพบว่า เด็กที่สามารถรอขนมแมชเมลโล่ได้เนี่ย ก็ประสบความสำเร็จตั้งแต่การเรียนในโรงเรียน การทำงานอาชีพในอนาคตรวมถึงกระทั่งการมีครอบครัวที่ดี ดังนั้นการอดทนได้รอได้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ในรายวิชาเรียนเนี่ยไม่ถือเป็นแกน ของสาระความรู้ของเขา ดังนั้นหลักสูตรขยายจึงเป็นหลักสูตรที่สอนในสิ่งซึ่งไม่ใช่แกนแต่หมายความว่า ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ควรสอน มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้การสอนนั้นมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นในความเป็นมนุษย์ นะฮะ ดังนั้น หมายความว่าไอ้สิ่งที่มันไม่ใช่แกนเนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นจากความร่วมมือกันระหว่างหลักสูตร ระหว่างครูกันเอง หลักสูตรขยายนี้นะครับเป็นหลักสูตรที่มันขึ้นอยู่กับบริบททัศนคติและก็มุมมองของท้องถิ่นนั้นๆนะครับ จึงต้องเกิดจากการประชุมและพูดคุยกันของสมาชิกที่มีส่วนได้ส่วนเสียในการพัฒนาหลักสูตรอันนี้ขึ้นมา ถ้าลองมองสิฮะ ว่าปัจจุบันนั้นถ้าเราวิพากษ์กันก็คือว่าเรามักทำงานกันแบบเดี่ยวหรือแบบกลุ่ม ถ้าตอนนี้หลักสูตรในโรงเรียนของท่านเองไม่ว่าจะเป็นของผู้เรียนที่กำลังอยู่ในช่วงวัยศึกษาหรือผู้เรียนที่กำลังศึกษาอยู่หรือผู้เรียนที่ศึกษาจบแล้วก็ประกอบอาชีพครูเองก็ตามหรือผู้สนใจเนี่ย ถ้าลองคิดภาพสิฮะ ว่าทุกวันนี้ครูเรามักทำงานแบบ ยังไงฮะแบบลูกของตัวเอง นะ คือการทำงานแบบลูกของตัวเองนั้นก็จะมุ่งเน้นไปที่กลุ่มสาระของตัวเองสุดท้ายแล้วมันก็วัดผลที่การสอบ ดังนั้นไอ้สิ่งที่เราเรียกว่าไม่ใช่แกนแต่คือความเป็นมนุษย์เนี่ย มันลดต่ำลง ดังนั้น ผลที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะ คือเรามักจะเห็นข่าวของเยาวชนเนี่ย ทำในสิ่งที่มันประหลาดกว่าสมัยก่อนมาก ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาด้วยการใช้ความรุนแรงการแก้ปัญหาด้วยยาเสพติดการแก้ปัญหาด้วยการ ฆ่าตัวตาย ซึ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นผลพวงของระบบการศึกษาในโรงเรียนที่เรานั้น เพิกเฉยหรือว่า หันหลังให้กับความ เป็นมนุษย์ ที่รายวิชาต่างๆนั้นไม่ได้สอนเป็นสิ่งหลัก แต่ ว่ากันว่า รู้แล้ว ยังปรับ ถ้ารู้แล้วแล้วปล่อย อันนี้อันตราย แต่รู้แล้วเรานำมาปรับ เรามาทำความเข้าใจกันใหม่นะครับว่า หลักสูตรของการจัดการศึกษาแบบเรียนร่วมนั้นนะครับผมย้ำว่าการบูรณาการ จำเป็นต้อง caring เด็กทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กพิเศษเด็กปกติให้เขานั้นใส่ใจในความเป็นมนุษย์ มากยิ่งขึ้น ให้เขาเห็นความเป็นมนุษย์ของเพื่อน ร่วมโลกมากยิ่งขึ้น กล่าวโดยสรุปนะครับผู้เรียนทุกท่านการพัฒนาหลักสูตรนั้น เป็นเรื่องที่เราคงหลีกหนีเรื่องของการทำงานร่วมกันระหว่างสมาชิกในทีมไม่ได้ การพัฒนาหลักสูตรในศตวรรษที่ 21 ต้องทำโดยการ เข้าใจถึงจุดมุ่งหมายของโลกใบนี้ ว่ามนุษย์นั้นคงไม่สามารถเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวได้อีกต่อไป การทำงานในอนาคตเป็นการทำงานแบบทีมเวิร์ก เป็นการทำงานแบบที่มีผู้นำเหมือนไม่มีผู้นำ เมื่อหลักสูตรใส่ใจในเรื่องของการพัฒนาในประเด็นนี้แล้วนั้น องคาพยพต่างๆของสมาชิกที่มีส่วนได้ส่วนเสียในการพัฒนาหลักสูตรนั้น ก็จำเป็นที่จะต้องมาพูดคุยกันถึงการสร้างหลักสูตรที่เน้นกระบวนการมีส่วนร่วมกันของผู้เรียน และอีกประเด็นหนึ่งนะครับในการพัฒนาหลักสูตรนั้น ต้องเข้าใจคำว่าสิ่งที่อยู่นอกขอบเขตของกลุ่มสาระนั่นคือความเป็นมนุษย์ เราไม่ได้พูดถึงตรรกะเราไม่ได้พูดถึงการสื่อสารเราไม่ได้พูดถึงทักษะทางกีฬาเราไม่ได้พูดถึงทักษะทางศิลปะเราไม่ได้พูดถึงทักษะอาชีพแต่เรากำลังหมายถึงทักษะของความเป็นคนที่ดีนั้นควรจะเป็นอย่างไรความรับผิดชอบการตระหนักรู้ ความอดทน ความเสียสละ ที่ต้องมี ใน มนุษย์ทุกคนเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าจะต้องบรรจุไว้ในหลักสูตรแบบขยายนั่นเองนะครับในประเด็นนี้นั้นเมื่อท่านเข้าใจแล้วนะครับก็จะนำมาสู่การสร้างหลักสูตรที่มีความสมบูรณ์ในลำดับต่อไปนะครับ